วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี สถานศึกษาด้านวิชาชีพแห่งแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดิมชื่อโรงเรียนช่างไม้สุราษฎร์ธานี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยอาศัยวัดพระโยกเป็นสถานที่เรียนชั่วคราว เปิดสอนวิชาช่างไม้และช่างปูน ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้ย้ายมาอยู่บริเวณสนามบินเก่าถนนดอนนก ตำบลตลาด อำเภอเมือง สุราษฎร์ธานี ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการให้จัดตั้งเป็นวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี บนเนื้อที่ สิบแปด ไร่ สองงาน เก้าสิบสาม ตารางวา โดยมีองค์พระวิษณุกรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ตลอดระยะเวลา แปดสิบสี่ ปี วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี ตั้งใจมุ่งมั่น ผลิตกำลังคน ด้านวิชาชีพ สนองความต้องการของตลาดแรงงานอย่างมีคุณภาพ นำมาสู่พันธกิจ สี่ ประการ ประกอบด้วย พันธกิจที่ หนึ่ง บริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพ พันธกิจที่สอง สร้างเครือข่ายความร่วมมือการบริการวิชาการและวิชาชีพทั้งในและต่างประเทศ พันธกิจที่สาม ส่งเสริมและพัฒนางานวิจัย สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม และเทคโนโลยีให้มีคุณภาพระดับสากล พันธกิจที่สี่ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีจัดการเรียนการสอนเป็นสามระดับ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกอบด้วย สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาสถาปัตยกรรม สาขาวิชาอุตสาหกรรมยาง สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาโลจิสติกส์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาช่างไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาสถาปัตยกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยาง สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคนิคควบคุมและซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางราง สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หลักสูตรพรีเมียม ลงนามความร่วมมือกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ประกอบด้วย สาขางานเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า ลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยสารพัดช่างชิงไทย สาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม ลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยสารพัดช่างชิงไทย สาขางานซ่อมบำรุงทางวิ่งรถไฟ ลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉงชิ่ง สาขางานไฟฟ้ากำลัง ลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยหนานหนิง สาขางานจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน ลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคโนโลยีและการต่อเรือวู่ฮั่น ระดับปริญญาตรี หลักสูตร เทคโนโลยีบัณฑิต สายเทคโนโลยี หรือสายปฏิบัติการ สาขาวิชา เทคโนโลยียานยนต์ สาขาวิชา เทคโนโลยีไฟฟ้า สาขาวิชา เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชา เทคโนโลยียาง วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีมีความเชื่อมั่นว่า นักเรียน นักศึกษามีศักยภาพที่แตกต่างกัน จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมเพื่อความเป็นเลิศในกิจกรรม สร้างเสริมทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นหมู่คณะ เสริมสร้างอุปนิสัยความเป็นผู้นำ เพื่อเป็นรากฐานของคนดีมีคุณภาพและมีคุณธรรม ดังอัตลักษณ์ของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีที่ว่า ทักษะเยี่ยม คุณธรรมเด่น ด้วยความพร้อมในทุกๆด้าน ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี ได้รับรางวัลความสำเร็จทั้งระดับภูมิภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ อาทิ สถานศึกษารางวัลพระราชทาน จากการประเมินคุณภาพสถานศึกษาดีเยี่ยม สาม ครั้งในรอบ สิบ ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลนักศึกษาพระราชทาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และยังมีผลงานเด่นอีกมากมาย ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ ทั้งด้านวิชาการ กีฬา นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี พัฒนาวิทยาลัยให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอาคารสถานที่ให้มีความสะดวก สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย นอกจากนี้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ยังส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี ได้รับการสนับสนุนและการไว้วางใจ จากชุมชนและองค์กรต่างๆ เสมอมา ตลอดระยะเวลาการจัดการศึกษาด้านวิชาชีพ วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี จึงเป็นสถานศึกษาที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และวิทยาลัยยังคงมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาเน้นคุณภาพนักเรียนนักศึกษาทางสายอาชีพ ให้มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมตลอดไป ภายใต้การบริหารงานของนายศิลวิทย์ธนเศรษฐวงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี
สวัสดีและยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี ผมในนามของคณะครู อาจารย์ บุคลากร ขอแสดงความชื่นชม และขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่รั้วน้ำเงินขาว วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี ด้วยความยินดียิ่ง ปีนี้เราก้าวสู่ปีที่ แปดสิบสี่ ของการก่อตั้งวิทยาลัย วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาด้านวิชาชีพที่มีชื่อเสียงมายาวนาน ซึ่งเรายึดมั่นในปรัชญาการจัดการศึกษา ให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนมีความรู้ มีทักษะวิชาชีพ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรมจริยธรรม นำสู่การพัฒนาตนเองและสังคมได้ ซึ่งจากความคาดหวังของสังคมค่อนข้างสูงมากขึ้นเรื่อยๆ และอยากจะบอกกับพวกเราน้องๆทุกคนว่าที่ผ่านมารุ่นพี่ของพวกเราได้ประสบผลสำเร็จและได้รับการยกย่องจากองค์กรจากบุคคลทั้งหลาย ทั้งในวงการศึกษาและวิชาชีพที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเราจึงเป็นที่คาดหวังสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง การศึกษาในวิทยาลัย นอกจากเราจะได้เรียนรู้ทางวิชาการแล้ว วิทยาลัยก็ยังให้เราได้เรียนรู้ทักษะชีวิตการเป็นผู้ประกอบการได้ทำกิจกรรมจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคม มีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อเตรียมความพร้อมออกไปทำงาน รวมทั้งเปิดโอกาสให้เราได้เข้าไปฝึกการทำงานจริงในสถานประกอบการ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยได้สร้างคนดี คนเก่งออกไปรับใช้สังคมมากมาย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิทยาลัยจะบ่มเพาะพวกเราให้เป็นต้นกล้าที่แข็งแรง พร้อมที่จะสร้างความเจริญแก่ตนเอง และสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับสังคมตลอดไป ปีการศึกษาใหม่นี้ วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีของเราได้เตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนภายใต้วิกฤตโควิด สิบเก้า พื้นที่ร่มเย็นน่าอยู่น่าอาศัย ห้องเรียนก็ดี ห้องปฏิบัติการก็ดี เครื่องไม้เครื่องมือครูบาอาจารย์ต่างให้ความสำคัญในเรื่องต่างๆ ที่พวกเราเข้ามาอยู่ในที่นี้ เพื่อจะช่วยกันเสริมสร้างบรรยากาศในการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น และพวกเราก็เช่นเดียวกัน จะต้องมีการเตรียมความพร้อม เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนที่ดีต่อไป ขอต้อนรับอีกครั้งในนามของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี ก็ขอให้พวกเราประสบผลสำเร็จในการศึกษาและชีวิตที่ดีต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคน ผมสุธีไทยเกิดครับรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้รับนักเรียนนักศึกษาใหม่ทั้ง สาม ระดับไม่ว่าจะเป็น ปวช ปวส และปริญญาตรีเรามีตัวเลขน่าสนใจครับว่านักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษานี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หากทบทวนตัวเลขเมื่อปีที่แล้วเรามีผู้สำเร็จการศึกษาเพียง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราความก้าวหน้าปีนี้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใต้มาตรการหลายอย่างที่วิทยาลัยกำหนดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการกำหนดการเข้าออกเป็นเวลาของนักเรียนนักศึกษาที่จะ เข้าออกวิทยาลัยการจัดเตรียมสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารที่พักอาศัยห้องสมุดหรือลานอเนกประสงค์ต่างๆ นะครับเพื่อผ่อนคลายให้นักเรียนนักศึกษาได้อยู่ในพื้นที่อย่างมีความสุขครับส่งผลให้ผู้สำเร็จการศึกษาในปีนี้ค่อนข้างดีครับกับงานการเงินที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนนักศึกษาใหม่โดยตรงคือการปวชเนี่ยเรียนฟรีครับแต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมบ้างไม่ว่าจะเป็นค่าชุด พละ ชุดปฏิบัติงานหรือเครื่องมือประจำตัวที่สำคัญบางรายการส่วนค่าเทอมเนี่ยฟรีครับปวชหนึ่งเนี่ยเข้ามาอาจจะมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างตามสมควรปวชสองเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับอาจจะมีนิดหน่อยที่เกี่ยวข้องกับการประกันอุบัติเหตุส่วนปวชสามก็จะมีตอนจะจบอยู่บ้างตามสมควร นะครับส่วนปวสและปริญญาตรีนั้นเรากำหนด เป็นไปตาม จำนวนหน่วยกิตที่ลงทะเบียนครับครับงานการเงินเมื่อได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลก็จะพยายามเร่งดำเนินการครับนำเงินที่ได้จัดสรรมานั้นส่งจ่ายไปยังนักเรียนนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับค่าอุปกรณ์การเรียนและค่าเครื่องแบบครับวันนี้วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีถ้าจะรายงานตัวเลขในส่วนที่เกี่ยวข้องกับครูและบุคลากรนะครับเรามีครูอยู่หนึ่งร้อยหกสิบสามผู้บริหารมีอยู่ห้าท่านครับเจ้าหน้าที่สนับสนุนนักการภารโรงทุกรายการครับสี่สิบแปดรวมแล้วสองร้อยสิบหกเรามีนักเรียนอยู่อยู่ สี่พันสองร้อย ครับเฉลี่ยแล้วเราจะบุคลากรหรือครูหนึ่งคนเนี่ยจะเราจะจะดูแลนักเรียนนักศึกษาเนี่ยยี่สิบคนเท่านั้นเลยครับวันนี้ขออวยพรให้นักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในปีการศึกษานี้ได้สำเร็จการศึกษาตามที่ตนเองตั้งหวังและผู้ปกครองคาดหมายไว้นะครับมีโอกาสได้พูดคุยกันในภายหลังนะครับทักทายกันได้เมื่อเราพบเจอครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ในนามฝ่ายแผนงานและความร่วมมือมีหน้าที่รับผิดชอบในการควบคุมดูแลโดยได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีประกอบด้วยเจ็ดงาน หนึ่ง งานวางแผนและงบประมาณ สอง งานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ สาม งานความร่วมมือ สี่ งานวิจัยพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ ห้า งานประกันคุณภาพมาตรฐานการศึกษา หก งานส่งเสริมผลิตและการค้าประกอบธุรกิจ เจ็ด งานศูนย์บ่มเพาะและการประกอบการอาชีวศึกษาในเจ็ดงานที่กล่าวมามีหน้าที่บทบาทและความรับผิดชอบมีการเชื่อมโยงกันในงานตลอดจนเชื่อมโยงประสานกันในฝ่ายต่างๆตามหลักการปฏิบัติตามนโยบายตามความต้องการตามศักยภาพและความพร้อมภารกิจจะมีคณะผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาพิจารณาร่วมกันในการวางแผนเสนอความคิดเห็น ประสานงาน ควบคุมและดำเนินการกำหนดนโยบายแผนงานโครงการงบประมาณรวมทั้งวิเคราะห์ตรวจสอบและประเมินผลสรุปรายงานผลเพื่อให้เกิดการพัฒนาให้กับวิไลให้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าต่อไปในอนาคตตามระเบียบแบบแผนและถูกต้องตามกฎหมายทุกโครงการใช้กระบวนการแบบมีส่วนร่วมความสอดคล้องกับการบริหารบ้านเมืองที่ดีตามหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมหลักความรับผิดชอบหลักความคุ้มค่าให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตามนโยบายการปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาวางแผนกำหนดพันธกิจกำหนดเป้าประสงค์ให้บรรลุถึงจุดหมายของนักเรียนนักศึกษามีวิชาการที่เป็นเลิศถึงพร้อมด้วยความดีมุ่งพัฒนาสังคมประเทศชาติให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตสวัสดีครับ
ในส่วนของฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะคะในเนื้อหางานที่รับผิดชอบนะคะมีอยู่ด้วยกันหกงานนะคะงานแรกเป็นงานแนะแนวนะคะงานที่สองเป็นงานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา งานปกครอง งานกิจกรรม งานครูที่ปรึกษาและงานโครงการพิเศษค่ะในส่วนของเส้นทางผู้สำเร็จการศึกษาเมื่อตัดสินใจมาเรียนวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะนะคะมีต้องปรับความเป็นมาตรฐานในส่วนของวิชาชีพ มีกิจกรรมพัฒนาเสริมหลักสูตรในทุกระดับชั้นเรียนนะคะกิจกรรมหลักจะเป็นกิจกรรมที่ใช้เสริมเพื่อเอ่อให้นักเรียนจบตามหลักสูตรนั่นเราเรียกว่ากิจกรรมเสริมหลักสูตรนะคะเข้าร่วม จะต้องเข้าร่วมไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละสองชั่วโมงนะคะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเรามีอยู่สามกิจกรรมด้วยกันนะคะคือกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะกิจกรรมหลักที่เป็นการเรียนการสอนในเรื่องของกิจกรรมเสริมหลักสูตรและกิจกรรมรวมใหญ่ของวิทยาลัยนะคะซึ่งแต่ละทุกคนจะมีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมแต่ในระดับปวชหนึ่งนั้นกิจกรรมเสริมหลักสูตรเนี่ยเป็นการเรียนการสอนในเรื่องของลูกเสือวิสามัญนะคะนักเรียนปวชหนึ่งเนี่ยก็จะเรียนในรายวิชาลูกเสือวิสามัญทุกคนนะคะ ในส่วนต่อไปในส่วนของงานครูที่ปรึกษา งานครูที่ปรึกษาเนี่ยเป็นงานที่สำคัญกับนักเรียนนักศึกษาค่อนข้างจะมากที่สุดเพราะความเป็นครูที่ปรึกษาจะต้องดูแลนักเรียนนักศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะจนกระทั่งนักเรียนจบการศึกษา ครูที่ปรึกษาในชั้นปวชหนึ่งก็จะตามนักเรียนไปจนถึงชั้นปวชสาม ปวสหนึ่งก็จะตามไปจนกระทั่งจบปวสสองนะคะระบบการติดตามนักเรียนนักศึกษาเราเรียกง่ายๆในงานครูที่ปรึกษาว่าการติดตามในระบบ เอส เอ็ม ไอ เอส ในส่วนนี้ผู้ปกครองสามารถ รับรู้นะคะจากการส่ง ข้อความไปหาผู้ปกครองตั้งแต่กิจกรรมเข้าแถวในตอนเช้านะคะหากมีการเช็คชื่อผ่านในระบบนะคะข้อความก็จะขึ้นถึงผู้ปกครองพร้อมทั้งการเรียนการสอนด้วยนะคะงานต่อไปก็คืองานแนะแนวการศึกษานะคะงานแนะแนวในส่วนของงานแนะแนวเนี่ยจะดูแลเรื่องแรกเป็นเรื่องของทุนการศึกษานะคะทุนการศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีเนี่ยแบ่งเป็นสองทุนคือสองทุนเอ่อทุนแรกเป็นทุนทั่วไปนะคะทุนที่สองเป็นทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา งานอีกงานหนึ่ง ที่มีความสำคัญ โดยตรงกับนักเรียนนักศึกษาคืองานปกครองนะคะงานปกครองเนี่ยเป็นงานที่ เป็นงานที่ช่วยสร้างนะคะช่วยสร้างวินัยในตนเองของนักเรียนนักศึกษานะคะเป็นการวางระเบียบระบบเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้เดินไปตามเส้นทางอย่าง ถูกต้องตามระเบียบที่วิทยาลัยวางไว้นะคะสวัสดิการ นักเรียนนักศึกษานะคะก็คือดูแลในส่วนของสุขสุขภาพเบื้องต้นของนักเรียนนักศึกษางานประกันอุบัติเหตุงานตรวจสุขภาพนะคะอันนี้ในงานสวัสดิการส่วนงานสุดท้ายของฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาก็คืองานโครงการพิเศษค่ะซึ่งเราจะคุ้นเคยกับงานโครงการพิเศษที่ชินหูคือ Fix It Center นะคะวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีเนี่ยเรามีทั้งศูนย์ Fix It Center ที่เข้าร่วมในชุมชนและเป็นศูนย์ถาวรของอาชีวศึกษานะคะในวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ ผู้สำเร็จการศึกษาต้องมีทั้งสองส่วนทั้งวิชาชีพที่เรียนและต้องมีคุณธรรมอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขดังคำที่ว่าการเรียนทำให้คนมีงานทำกิจกรรมทำให้คนทำงานเป็นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายรักวิเลิศรักษารัตน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการซึ่งในฝ่ายวิชาการนั้นจะประกอบด้วยแผนกวิชาต่างๆงานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนงานวัดผลและประเมินผลงานวิทยาบริการและห้องสมุดงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีงานสื่อการเรียนการสอนสำหรับการจัดการเรียนการสอนเรายึดหลักตามกรอบคุณวุฒิวิชาชีพซึ่งจัดในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชแล้วก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสแล้วก็ยังมีระดับปริญญาตรีสายเทคโนโลยีปฏิบัติการหรือทรบ การจัดการเรียนการสอนในระดับปวชนั้นนี่เราจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็นสามปีการศึกษาหนึ่งปีการศึกษาก็จะแบ่งออกเป็นสองภาคเรียนหรือเราเรียกว่าทวิภาคในหนึ่งภาคเรียนนี่ก็จะจัดสิบแปดสัปดาห์สำหรับในระดับปวสก็จะจัดสองปีการศึกษาสี่ภาคเรียนการที่จะสำเร็จการศึกษาไปได้นี่ก็อยู่ในสี่หลักด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือนักเรียนนักศึกษาจะต้องลงเรียนในรายวิชาให้ครบตามหลักสูตรที่กำหนดแต่ละสาขาวิชาสองก็คือนักเรียนนักศึกษาจะต้องได้ผลการเรียนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรนี่ไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ สาม จะต้องผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพ สี่ จะต้องผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามที่สถานศึกษากำหนดในระดับปวชเนี่ยการที่จะผ่านระดับปวชหนึ่งไปศึกษาต่อในระดับปวสสองปวชสองได้นั้นเนี่ย ต้องมี คะแนนเฉลี่ยสะสม หนึ่งปีการศึกษาไม่ ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ ในระดับปวชสอง ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ในระดับปวชสามไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้าศูนย์ สำหรับในระดับปวส ปวสหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ปวสสองไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้าศูนย์ แต่ทั้งสองระดับปวชและปวส จะต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ ถึงจะจบหลักสูตร การจัดการศึกษา สำหรับฝ่ายวิชาการนี่ก็จะ จัดการศึกษาให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งเรายึดตามการประกาศของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขดังนั้นการเตรียมการในการจัดการศึกษา ในห้วงเวลาดังกล่าว ก็ จะกำหนดเอาไว้เป็นสามรูปแบบใหญ่ๆนะครับก็คือออนไซต์ จัดกลุ่มขนาดเล็กสลับกันมาเรียน แล้วก็เป็นการเรียนแบบออนไลน์โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือว่า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบผสมผสาน onsite ออนไลน์นะครับ ฝากไปยังนักเรียนนักศึกษาสำหรับ การเรียนวิชาปรับพื้น ซึ่งเป็นการปรับพื้น วิชาชีพพื้นฐานวิชาชีพ ขณะนี้นี่สถานศึกษา ได้ประกาศแจ้งนักเรียนนักศึกษาไปแล้วว่าเรายังคงมีการปรับพื้นเหมือนเดิมแต่ว่าขณะนี้เราเลื่อนไปก่อน ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงและกำหนดวันเวลา ในการเรียนปรับพื้นเมื่อไหร่นี่ก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับอนาคตของนักเรียนนักศึกษานี่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เริ่มในวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจกับนักเรียนทุกคนนะครับ